สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ทางช่อง YouTube เชฟทิปคนเดิม เชฟทิป Channel สำหรับ อี พี นี้นะครับ มาตามกันต่อลุ้นกันต่อสำหรับน้องกุมารทับทิมนะครับ กุมารทับทิม น้องกุมารทับทิมวัดกู้นะครับ งวดที่แล้ว หนึ่งหนึ่งหกหนึ่งเจ็ด ได้โชค สาม ตัวบน สอง ตัวล่างตรงๆบนล่างเลยนะครับ เอาละครับเชฟเดินทางมาถึงสถานที่นะครับ ก็เป็นสถานที่ตั้งวิหารเรือนะครับ สมเด็จพระนางเรือล่มนะครับ แล้วก็มีน้องกุมารทับทิมอยู่นะครับ เอาละครับเดี๋ยวก็จะมาทำพิธีบอกกล่าวนะครับ สถานที่นะครับ บอกกล่าวน้องทับทิมนะครับ แล้วก็บอกกล่าวสมเด็จพระนางเรือล่มนะครับ เอาละครับเดี๋ยวเชฟก็จะขออนุญาตทำพิธีนะครับ เป็นลำดับแรกนะครับ ใครอยากจะบอกบอกกล่าวหรือว่าตั้งจิตขอโชคขอลาภนะครับ ก็ไปพร้อมๆกับเชฟได้เลยนะครับ อ่ะ ก่อนอื่นนะครับ ก็ขอถวายเครื่องดื่มนะครับ เลขฝาเครื่องดื่มงวดนี้ สี่เจ็ดสี่สามเจ็ดสี่แปด นะครับ เจ็ดสี่สามเจ็ดสี่แปด นะครับ ข้างในไปลาวพัฒนาก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปรัฐบาลไทยนะครับ เก้าศูนย์สองเจ็ด สู่ เอ่อ สี่หกเจ็ดเก้า นะครับ ไปรัฐบาล ไปรัฐบาลไทยได้นะครับ หรือใครจะเอาไปลาวพัฒนาในลาวพัฒนาเข้าบ่อยอยู่แล้วนะครับ อันนี้ไม่ต้องเน้นย้ำเนาะ หลายๆท่านนี่ได้โชคเป็นประจำนะครับ สามตัว สี่ตัวนะครับ แตกเป็นประจำอยู่แล้วนะครับ เลขฝานะครับ เน้นย้ำนะครับ เจ็ดสี่สามเจ็ดสี่แปด นะครับ ก็สาธุ สาธุนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเรามาตั้งจิตไปพร้อมๆกันนะครับ ด้วยคาถาบูชาสมเด็จพระนางเจ้าสุนันทา หรือว่าพระนางเรือล่มนะครับ เริ่มด้วยตั้งนะโมสามจบนะครับ วันนี้ก็มี เอฟ ซี หลายๆท่านนะครับ ร่วมกันถวายของให้กับน้องด้วยนะครับ เดี๋ยวเชฟก็จะนะครับนำบางส่วนหย่อนตู้บริจาคนะครับ เพื่อเป็นถวายให้กับน้องนะครับ ถวายกุศลให้กับน้องนะครับ แล้วก็เชฟได้นำบางส่วนได้ซื้อพวกขนมนมเนยนะครับ แล้วก็มีของเล่นนะครับ ที่จะนำไปถวายด้านโน้นนะครับ ฝั่งด้านโน้น น้องทับทิมนะครับ ก็เดี๋ยวเชฟจะตั้งจิตอธิษฐานนำรายชื่อสำหรับท่านที่ร่วมอธิษฐานมาได้บอกกล่าวน้องให้นะครับ อันนี้ก็ใครที่ทำบุญกับน้องนะครับ ก็อาจจะได้รับโชคนะครับ ท่านไหนที่ยังไม่เคยได้รับโชคก็ลองดูนะครับ ทำบุญกับน้องดูนะครับ อาจจะได้รับโชคนะครับ เรื่องราวแบบนี้นะครับ ถ้าเราทำบุญแล้วก็ร่วม เป็นบุญกุศลกับน้องก็อาจจะน้องก็อาจจะให้โชคนะครับ บางท่านก็อาจจะยังไม่ได้รับโชคนะครับ เพราะอาจจะยังไม่มีบุญสัมพันธ์กันอะไรประมาณนี้นะครับ ในส่วนของเชฟนี่ได้รับโชคเป็นประจำอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าก็ได้ทำบุญถือว่ามีบุญสัมพันธ์กับน้องอยู่นะครับ อย่างงวดที่แล้วนี่ก็ได้ยินน้องบอก แปดหนึ่งเจ็ด บางคนได้ยิน หนึ่งเจ็ดหก นะครับ เจ็ดหนึ่งหก แล้วก็มาเลขธูปเนี่ยที่ตอนที่เชฟดูเลขธูปนี้ก็ เลขธูปเป็น หนึ่งหนึ่งหก เจ็ดหนึ่งหก หกหนึ่งเจ็ด นะครับ และตอนที่กำลังดูเลขธูปอยู่นี่น้องก็วิ่งบนเรือตึ้ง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 นะครับ ถ้าใครได้ดูก็จะได้รู้อยู่แล้วนะครับ ว่าน้องมาส่งสัญญาณบอกนะครับ ว่าเลขธูปเข้าแน่นอนนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวขอทำพิธีก่อนนะครับ ขอทำพิธีก่อนนะครับ เพื่อนๆก็สามารถตั้งจิตอธิษฐานนะครับ แล้วก็ ขอ พร นะครับ ตามนี้เลยนะครับ เอาละครับ เชฟก็ได้ทำพิธีเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ เลขธูปยังอยู่นะครับ งวดที่แล้ว นะครับ เนี่ยครับ ที่เชฟบอกเอาไว้ว่าอาจจะเป็น เจ็ดเจ็ดหก หรือ หนึ่งหนึ่งหก หรือ หกหนึ่งเจ็ด เจ็ดหนึ่งหก นะครับ เนี่ย งวดที่แล้วนะครับ เชฟได้บอกเอาไว้ แล้วก็ตอนที่บอกอยู่น้องก็วิ่งตึ้งตึ้งตึ้งนะครับ บนเรือนะครับ ก็เหมือนน้องส่งสัญญาณบอกว่าเลขธูปจะเข้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอาละครับ วันนี้ก็จะมาตั้งจิตขอกับน้องใหม่นะครับ ของงวดใหม่นะครับ แล้วครับ ก็มีธูปสามแท่งนะครับ เหมือนเดิมนะครับ เอฟ ซี ฝั่งสปป.ลาวนะครับ ด้านซ้ายมือสุดนะครับ ด้านซ้ายมืออันนี้นะครับ ธูปนี้นะครับ เป็นลาวพัฒนาคืนนี้นะครับ สิบ พฤษภาคมนะครับ เอาไปลุ้นได้นะครับ แต่ของน้องเนี่ยลุ้นได้หลายงวดนะสำหรับเลขธูปลาวนะครับ บางทีงวดนี้อาจจะไม่ออก พองวดถัดมาปุ๊บสามตัวแตกสี่ตัวแตกเลยนะครับ บางคนดูแค่งวดเดียวก็ทิ้งไปเลยนะครับ งวดถัดมาเนี่ยโอ้โหสามตัวแตกสี่ตัวแตกนี่ก็เสียดายนะครับ หลายๆคน แล้วก็จะมีเลขสามตัวแล้วก็สองตัวนะครับ เอาละครับ มาทักทายปู่กับย่าก่อนนะครับ ก็สาธุนะพ่อปู่แม่ย่านะ ขอโชคปังๆนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทักทายน้องทับทิมกันนะครับ ข้างใน โอ้แต่แปลกนะครับ วันนี้มาเงียบมาก เงียบไม่มีลมไม่มีอะไรเลยนะครับ เงียบแบบ แล้วก็เงียบแบบบรรยากาศเงียบมากนะครับ ตอนที่เชฟมาไม่มีใครเลยนะครับ ไม่มีใคร ไม่มีคนที่มาทำบุญ แล้วก็ไม่มีลมไม่มีอะไรเลยเงียบมากครับ คือต้องบอกว่าเงียบจนขนลุกเลยนะครับ อ่ะ มาลุ้นกันนะครับว่าวันนี้น้องจะมาทักทายพี่เชฟหรือเปล่านะครับ อ่ะ มาแล้วนะน้องทับทิม ถ้าน้องทับทิมรับรู้ก็ส่งสัญญาณบอกพี่เชฟด้วยนะ พี่เชฟก็จะมาขอโชคขอลาภ ขอตัวเลขนำโชค ขอสามตัวตรงๆ สองตัวตรงๆ เหมือนงวดที่แล้วนะ เอฟ ซี จะได้มีเงินมาทำบุญ เอฟ ซี จะได้มีเงินไปเลี้ยงครอบครัว เอฟ ซี จะได้มีเงินไปใช้ในชีวิตประจำวันนะ ใครที่ได้โชคกับน้องนะ ก็จะได้ตั้งจิตอธิษฐานให้บุญกุศลให้น้องทับทิมนะ สาธุ สาธุนะ เอาละครับเหมือน เหมือนน้องทับทิมจะส่งสัญญาณนะครับ ตอนแรกเห็นไหมครับตอนแรกนี่ลมนิ่งมากนะ แต่ตอนนี้เหมือนมี เหมือนน้องส่งสัญญาณอะไรบางอย่างนะครับ อยู่ๆสบายก็ คือไม่มีลมนะครับแต่ว่าสบาย โบกสะบัดนะครับ ตัวสบายตรงบริเวณราวนะครับโบกสะบัด แต่จริงๆไม่มีลมเลยนะครับ แต่สบายไหวนะครับหลายจุดเลยนะครับ เอาละครับน่าจะเป็นการส่งส่งสัญญาณนะครับว่าน้องรับรู้แล้วนะครับ เอาเดี๋ยวเชฟขออนุญาตไป ตั้งจิตตรงนี้ก่อนนะครับเพราะว่าตรงบริเวณหัวเรือนี่ นะครับเชฟมองว่ามีอะไรบางอย่างนะครับ ตรงนี้เป็นรูปของสมเด็จพระนางเจ้านะครับ พระนางเรือล่มนะครับก็สาธุนะครับ นี่นะครับตรงนี้นะครับ โอ้โหวันนี้ชัดนะครับ วันนี้ชัดนะครับเห็นเป็น รูปสามคนขึ้นมาชัดมากนะครับ นี่นะครับ วันนี้ชัดมากเลยครับ เป็นรูปของ สามคน เป็นคน เป็นโบราณเลยนะครับ เป็นผมจุกแล้วก็เหมือนมีเด็กสองคนอยู่ตรง เหมือนเป็นภาพผู้หญิงอุ้มเด็ก เด็กสองคนนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเชฟจะเข้าไปข้างในนะครับ แล้วก็อาจจะขออนุญาตเงียบนิดนึงนะครับ เพราะว่า เผื่อน้องจะมาทักทายหรือว่า สื่อสารอะไรนะครับ จะได้ไม่พูดซ้ำกันไปซ้ำกันมานะครับ
นี่ไงเฮีย
เอาละครับ เดี๋ยวกลับไปดูเลขธูปกันนะครับ เมื่อกี้ถ้าฟังไม่ผิดน้องน่าจะบอก ถ้าไม่เก้าเจ็ดสองก็น่าจะเก้าแปดสองนะครับ เหมือนกับได้ยินนะครับ น้องบอก ถ้าไม่เก้าแปดสองก็เก้าเจ็ดสองนะครับ โอ้เลขธูปนะครับ เลขธูป สองตัวล่าง หกสี่ สามตัวบนหกสี่สี่ แต่ว่าลาวพัฒนายังไม่เสร็จนะครับ แปดห้าห้า ตัวสุดท้ายยังไม่มานะครับ ตัวที่สี่ยังไม่มานะครับ แต่ว่า สามตัวแรกนี่คือแปดห้าห้า แต่ตัวสุดท้ายยังไม่มา ยังไม่ไม่หมดนะครับ ส่วนรัฐบาลไทยนะครับโอ้โหมาเบิ้ลนะครับวันนี้หกสี่สี่แล้วก็สองตัวล่างก็เป็นหกสี่แต่ว่าเขาหัน เอ๊ะหรือว่าเลขธูปหันเข้าหากันแบบนี้จะรวมเลขธูปหรือเปล่า อาจจะเป็นหกหกสี่หรือเก้าเก้าสี่หรือเก้าหกสี่ก็ได้นะครับ เอาลองดูแล้วกันนะครับ ระหว่างนี้ระหว่างรอเลขธูปของลาวพัฒนาอีกตัวหนึ่งนะครับเดี๋ยวเชฟจะ มาเสี่ยงทายเลขปิงปองนะครับ เอาละครับสำหรับเลขปิงปองงวดนี้นะครับเก้าศูนย์เจ็ด เจ็ดศูนย์เก้านะครับ เก้าศูนย์เจ็ด เจ็ดศูนย์เก้านะครับงวดนี้ก็สาธุสาธุนะครับขอให้ได้รับโชคร่วมกันนะครับ อย่าลืมนะครับเนื้อหาวิดีโอเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะครับ แนวทางข้อมูลตัวเลขก็เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ก็เน้นย้ำนะครับถึงแม้ว่า ตัวเลขน้องจะเข้าบ่อยนะครับแต่ว่าก็ไม่สามารถการันตีได้นะครับว่าเลขจะมาทุกงวดว่าเลขจะมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็นำเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเอาละครับเรียบร้อยนะครับสำหรับลาวพัฒนานะครับแปดห้าห้าเจ็ด นะครับโอ้เลขสวยทีเดียวนะครับแปดห้าห้าเจ็ดนะครับแล้วก็รัฐบาลไทยนะครับ หกสี่สี่ โดยเฉพาะสองตัวล่างก็เป็นหกสี่นะครับโอ้เลขตัวเดียวกันเลยนะครับ แล้วก็ถ้าดูดีๆเนี่ยเลขธูปหันเข้าหากันนะครับอาจจะรวมตัวเลขก็ได้นะครับอาจจะเป็น เก้าหกสี่หรือหกเก้าสี่หรืออาจจะเป็นหกหกสี่หรือเก้าเก้าสี่ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับ ลองดูแล้วกันนะครับงวดนี้ก็หวังว่าน้องทับทิมสมเด็จพระนางเรือร่มนะครับพ่อปู่แม่ย่า นะครับแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ สิงสถิตอยู่ณที่แห่งนี้นะครับก็ช่วยดลบันดาลให้เชฟทีปแล้วก็ เอฟ ซี ที่ได้รับชมคลิปนี้นะครับมีโชคร่วมกันด้วย ทุกๆท่านทุกๆคนเทิน นะครับเอาละครับเชฟก็จะขออนุญาตจบการไลฟ์สดเพียงเท่านี้นะครับ โอ้นะครับ วันนี้เงียบสงบ นิ่ง นะครับ มีแค่ช่วงที่ เหมือนน้องจะมาบอกตัวเลขนะครับ ที่ มีลมพัดมาในช่วงวูบเดียวเท่านั้นเองนะครับ
เอาละครับเดี๋ยวเชฟจะขอตั้งจิตอธิษฐานนะครับ ขอกับสมเด็จพระนางเรือร่มนะครับ
ก็เป็นอะไรที่อัศจรรย์นะครับ ขอจบ
ขอกับสมเด็จพระนางเรือร่มสำหรับเลขปิงปองนะครับ
คลิปนี้ไลฟ์นี้เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ
เลขปิงปอง